Complexity A ambiguity คือโลกต่อไปนี้คือ VUCA World ทุกๆอย่างที่พูดสรุปก็คือว่า ผันผวนไม่แน่นอนไม่มีทิศทาง ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเราจะสอนเด็กยังไงล่ะ เราถึงจะเตรียมเด็กให้พร้อมที่จะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทุกรูปแบบ
เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 5 พฤษภาคม 2565 เวลา 11 นาฬิกา คุณหญิงกัลยา โสภณพนิช รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
จาก
และดร.
ลูกจ้างพนักงานราชการแล้วมาสอบคัดเลือกเป็นครู
อัมพรพินะสา เลขาธิการ คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
บางคนทำ PowerPoint ทำ VTR ไม่เป็น
ได้ให้เกียรติ เป็นประธานพิธีเปิดการอบรมโครงการพัฒนาครูผู้ช่วยสู่การเป็นครูมืออาชีพ
อันนี้ผมทำเองนะ
ให้กับผู้ที่ผ่านการสอบคัดเลือกบรรจุ
ตัวอย่างง่ายๆถ้าเด็ก
และแต่งตั้งเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครู
อ่านออกเขียนได้สมมุติ ว่าคุณครูสอนให้อ่านออกเขียนได้
ตำแหน่งครูผู้ช่วยสังกัดคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
คิดเลขได้ หา
ป ระจำปี
coding สำหรับชาวนา
2563 ถึง
เพราะฉะนั้นจึงสรุปได้ว่า Unplug Coding
2565 จำนวน 100 ราย
Coding for all
โดยมอบนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และแนวทางการปฏิบัติราชการครู การเป็นข้าราชการที่ดีในศตวรรษที่ 21
มีความสนุก มีครอบครัว มีรายได้ที่ดีได้อย่างไร
แล้ว3 ปีมาสอบอะ แล้วสอบได้ว16อะ โอเคยกมือลงครับ เดี๋ยวก็ได้
อีกทั้งยังได้เยี่ยมชมนิทรรศการโรงเรียน Mini English Program ซึ่งเป็นการจัดการเรียนการสอนแบบภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาทั้ง 5 โรงเรียน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 ณ อาคารโดมอเนกประสงค์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3กมลชนก ณรินทร์ รายงาน